ช่วงนี้เรามีมหรสพเพื่อการกุศลที่ทุกคนรอคอยครับมาพูดคุยกันฮะนั่นก็คืองานกาชาดประจำปี 2561 นั่นเองครับพี่หยกครับ
ซึ่งเมื่อพูดถึงงานกาชาดแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็จะคุ้นเคยกันดีค่ะไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่โตมาก็ได้ยินงานกาชาดสอยดาวบ้างจับสลากบ้างนะคะบริจาคเลือดบ้างงานกาชาดปีนี้พิเศษด้วยแล้วก็วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติพูดคุยกับคุณจันประภาวิชิตชลชัยซึ่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยรวมไปถึงเวลามีงานค่ะท่านจะมีอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะซึ่งก็คือกรรมการและเลขานุการกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาดประจำปี
อืม
2561 วันนี้ท่านอยู่กับเราแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวจะพูดคุยถึงความพิเศษของงานปีนี้กันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านรองครับ สารภาพตามตรงเลยว่าผมเนี่ยเป็นแฟนของงานกาชาดเลยเกิดมาก็ได้ยินงานกาชาดแล้วงานกาชาดเปิดมากี่ปีแล้วครับท่านครับ
ค่ะ ต้องเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการจัดงานกาชาดดีกว่าค่ะ
ครับ อืม
เราจัดงานกาชาดครั้งแรกนะคะก็คือ31มีนาคม
อืม ครับ
นะคะปี 2465 นะคะถึง
โอ้โฮ
8 เมษายน
ครับ
ค่ะ
ปี 2466 จะเห็นได้ว่า ปีคาบเกี่ยว
อืม
65 กับ 66 เพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าสมัยนั้นเนี่ยนับวันที่ 1 เมษายน
อืม
เป็นวันปีใหม่ นะคะนั้นงานกาชาดเนี่ยจะจัดช่วงยาว
อ๋อ อืม
ประมาณ 9 วัน
ครับ
นะคะจุดเริ่มต้นของการจัดงานกาชาดก็คือเพื่อหารายได้ให้กับองค์กรการกุศลของสภากาชาดไทย
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะ
อืม
โดยวิธีการก็คือเราจัดเป็นขบวนแห่รถนะคะมีรถม้านะคะมีรถยนต์นะคะเป็นรถยนต์โบราณนะคะแล้วก็มีแตรวงนะคะเดินขบวนแห่ไปตามท้องสนามหลวง
ครับ อืมครับ
ค่ะ
อืม
โดยที่เราจัดเป็นลักษณะเผยแพร่ภารกิจของสภากาชาดไทยในสมัยนั้นเนี่ยเราดูแลในเรื่องสุขภาพอนามัย
อืมอืม ครับ
วิธีการหารายได้ก็คือเราจะเชิญชวนให้คนที่ดูขบวนแห่รถเราเนี่ย
อืม
มาสมัครสมาชิกนะคะ 1 บาท
อืมๆๆ
1 บาทเท่านั้นเอง
1 บาท
แต่1บาทตอนนั้นนี่เยอะ
ก็ประมาณ90กว่าปีแล้วนะคะ
โอ้โฮปีแรกได้มา10,000กว่าคนเลยก็เยอะมากเลยนะครับตอน
ใช่ค่ะ ก็
ค่ะ
นั้นอืม
ต้องขอบคุณนะคะจุดเริ่มต้นของการจัดงานกาชาดแล้วก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจากท้องสนามหลวงก็ย้ายมาวังสราญรมย์นะคะแล้วก็มาที่สถานเสาวภาจนกระทั่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9ทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยนะคะท่านก็มีพระราชสาวนีว่า
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ
ให้ย้ายสถานที่จัดงานกาชาดเนี่ยมาจัดที่สวนอัมพร
อืม
จนถึงปี 2559
อื
ค่ะ
แล้วปีนี้เห็นว่าพิเศษด้วยเราก็ย้ายจากสวนอัมพรไปอีกที่หนึ่ง
มอ๋อ
มาจัดที่สวนลุมพินี
มาจัดที่สวนลุมพินีถนนพระรามที่4
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าสวนลุมนี่ง่ายเลยเราเดินทางกันด้วยรถใต้ดินก็ได้
ใช่ค่ะ
สะดวก
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ความพิเศษของปีนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านรองครับ
ต้อง บอกว่า งานกาชาดที่สวนลุมพินีเรา เสมือนว่าจะเป็นงานฟันแฟร์นะคะ
ฟันแฟร์ความสนุกสนานเลย
ที่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่จัดขึ้นในสวนแล้วก็ใจกลางเมืองกรุงเทพแต่ที่สำคัญไม่เสียค่าบัตรผ่านประตูด้วย
อืม อืม ฟรีเลย
ใช่ค่ะ
ภายในงานคุณเข้ามาเจอกิจกรรมมากมายไม่ต้องพกสตังค์มาเลยก็ได้
อืมค่ะ
พกมานิดนึงนะคะ
เพื่อร่วมงานเพื่อซื้อของอะไรแบบนี้
ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ไม่เสียค่าเข้างาน
ไม่เสียค่าเข้างาน
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
มีกิจกรรมอะไรบ้างครับท่านรอง
ปีนี้เป็นปีที่สภากาชาดไทยฉลอง 125 ปี
อืม
นะคะในการดูแลพี่น้องประชาชนมานั้นถือเป็นปีที่
ครับ
สมควรแห่งการที่จะมีกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาส
อืม
125 ปีสภากาชาดไทยเพราะฉะนั้นกิจกรรมแรกเลยที่อยากจะให้ทั้งน้องอุ่นและน้องหยกเนี่ยมาดูก็คือ
ครับ อืม
ขบวนรถแห่กาชาด
อืม
โบราณ
ย้อนภาพเมื่อ90ปีที่แล้วให้เด็กๆรุ่นหลังได้เห็นว่าอุ๊ยสมัยก่อนจุดเริ่มต้นงานกาชาดมีขบวนแห่แบบนี้นะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราก็จะจำลองให้ใกล้เคียงที่สุด
ครับ
นะคะจะมีเฉพาะวันแรกเท่านั้นด้วย
อืม
นะคะคือวันที่
อ๋อ
23 พฤศจิกายนนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งเป็นวันที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยองค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยท่านจะเสด็จเปิดงานด้วย
ครับ
ค่ะ
นั้นก็จะเป็นการจัดขบวนรถแห่กาชาด
อืม ครับ
ในพิธีเปิดงานและจะจอดให้ประชาชนได้ชมเนี่ยอีก2วัน
ค่ะ
อ๋อ
ให้ไปถ่ายรูป
อันนี้อยู่แอบถามส่วนตัวยังมีสอยดาวอยู่ไหมคะ
อ๋อมีแน่นอน
<chuckles> อ๋อนี่เป็นสัญลักษณ์ประจำ
เพราะว่า อย่างที่เรียนนะคะว่า ตลอดงานกาชาดที่ผ่านมามีวิวัฒนาการ
อืม
สอยดาวเนี่ยเริ่มต้นมาจากสอยต้นกะลาปะพฤกษ์
ค่ะ
ต้นกัลปพฤกษ์
ใช่ค่ะผลนะคะเป็นผลกะลาปะพฤกษ์แล้วเราก็จะใส่รางวัลเข้าไว้ข้าง
โอ้
อื
ใน
อ๋
ม
นะคะปัจจุบันนี้ผลกะลาปะพฤกษ์เนี่ยอาจจะหายาก
อ อืม
ก็มีวิวัฒนาการก็ไปทำเป็นสอยดาวแทน
ครับเป็น
ค่ะ
นะคะทำ
สอยดาวแทนอืม
ถูกต้องหรือว่าจะทำเป็นรูปแบบอื่นๆเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นงานกาชาดเนี่ยจะเป็นงานเดียวที่มีกิจกรรมสอยดาวที่มากที่สุด
อืม
อืม
ในรูปแบบต่างๆ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าจะมีหน่วยงานที่มาร่วมออกร้านเนี่ยมากกว่า100หน่วยงาน
ครับผม
นอกเหนือจากนี้เห็นว่ามีการประกวดด้วย
ก็ในงาน กาชาดที่ผ่านมาทำไมน้องหยกถามว่าได้ย้ายสถานที่จัดงาน
อืม
เคยมีประกวดธิดากาชาด
ค่ะ
จึงย้ายไปจัดที่วังสราญรมย์
ค่ะ
อืม
เพราะว่าจะเป็นสถานที่ที่สามารถที่จะจัดให้มีการประกวดสวยๆงามๆได้นะคะเราก็จำลองสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในงานกาชาดปีนี้นะคะอยู่ที่สวนลุมพินีนะคะ
ครับ อืม อา
ค่ะ
มีเวทีกลางก็จะมีประกวดที่เรียกว่าขวัญใจงานกาชาด
อืม
ขวัญใจงานกาชาดเสียด้วยโอ
ใช่ขวัญ้ใจงานกาชาดเราเน้นเก่ง
เก่ง
อา
ดีแล้วก็มีจิตอาสา
อืม โอ้โฮ พี่สาวผมคนนี้เดี๋ยวพาไปประกวดด้วยเลย
<chuckles>
ค่ะ อีกซุ้มหนึ่งที่ก็อยากจะเชิญชวนให้ไปก็
ค่ะ
ครับ
คือว่า เราจะมีการประกวดว่าวนะคะประกวดว่าวโบราณแล้วก็มีนิทรรศการว่าวไทยโบราณนะคะ 4ภาคซึ่งอาจจะหาชมได้ยากมากนะคะ
อืม ครับ อืม อืม อันนี้เรื่องจริงนะผมว่าเด็กสมัยเนี้ยเราจะดูการเล่นว่าวแบบเป็นทางการนี่ยากแล้วนะ
ไม่มี
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้งานนี้เด็กๆจะได้ไปดูเลย
จะได้ไปดูแล้วก็เด็กๆก็สามารถที่จะไป
ค่ะ
เพ้นว่าวเป็นของตัวเองได้ด้วย
อืม ประดิษฐ์เองได้ด้วย
DIY
อ๋อ
แล้วก็เอากลับไป
ค่ะ
โอ้โฮผมว่างานเนี้ยมันเหมาะสมจริงๆที่คุณพ่อคุณแม่
ควรจะไป
จูงลูกจูงหลานไปก็ได้คุณ
ค่ะ
ค่ะ
จะได้พบทุกสิ่งทุกอย่างย้อนภาพเก่าๆมาด้วย
ค่ะ
อืม
ได้มีกิจกรรมสนุกสนานมากมายเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อีกหนึ่งจุดที่อยากจะเชิญชวนให้น้องอุ่นและน้องหยดไปเยี่ยมชมก็คือ
ครับ
การจัดแสดงนิทรรศการ6แผ่นดินพระบรมราชูปถัมภก
อืม
อืม
125 ปีสภากาชาดไทยก็จะเป็นการนำเสนอนะคะบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์นะคะของพระบรมราชูปถัมภกทุกพระองค์นะคะองค์สภานายิกา
ครับ อืม อืม ครับ
ค่ะ
อืม
สภากาชาดไทยองค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยตลอด
อืม
125 ปี
อืม
นะคะจุดนี้ก็จะเป็นการนำ เสนอบันทึกเรื่องราวแห่งการส่งต่อการให้
อืม
ค่ะ
นะคะจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับผม
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ประชาชนเนี่ยมาเยี่ยมชมแล้วเนี่ยก็สามารถเป็นจุดของการถ่ายรูปได้ด้วย
อืม
อืมค่ะ
อืม
ในนามของสภากาชาดไทยนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะผู้ชมรายการคุณพระช่วยนะคะ ไปร่วมสนับสนุนกิจกรรมของสภากาชาดไทยนะคะด้วยการมาเที่ยวงานกาชาดประจำปี 2561 นะคะซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคมนะคะเวลา 10:30 น.ถึง 22 น.นะคะที่สวนลุมพินีนะคะรายได้ที่เกิดขึ้นจากการจัดงานนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆหรือแม้แต่นะคะมาหยอดกล่องรับบริจาคในงานนะคะซึ่งจะมีรูปแบบในการ
อืม
หยอดกล่องเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยสภากาชาดไทยก็จะนำขึ้นทูลเกล้าถวายนะคะโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยนะคะนั้นผู้ที่มาเที่ยวงานกาชาดประจำปีนะคะเที่ยวสนุกสุขใจได้กุศลมาเที่ยวงานกาชาดค่ะ
ใช่ค่ะนะคะก็อย่าลืมนะคะกาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดงานนี้เข้าฟรีแล้วเข้าไปสนุกแล้ว
โอ้โฮครับผม อืม ครับ
บริจาคสักนิดสักหน่อยช่วยกาชาดกาชาดช่วยต่อเนี่ยเหมือนได้เราได้ช่วยคนอื่นๆต่อไปด้วย
ครับผมโอ้โฮอิ่มสุขอิ่มใจอิ่มบุญด้วย
นะคะ ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านรองมากนะคะ
นะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับท่านรองครับ
ขอบคุณค่ะ